สวัสดีครับพบกันในคลิปนี้ครับ นำเสนออัปเดตข่าวสารของพี่แอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ครับ อัปเดตกันล่าสุดนะทั้ง มีทั้ง in post ล่าสุดใน IG แล้วก็ใน Story IG ของพี่แอฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ตรงนี้ก่อน เมื่อช่วงเช้าครับใน Story IG ของ พี่แอฟนะครับนี่ก็น่ารักกันต่อเนื่องเลยนะจากเมื่อวานมานะครับ นี่นนกุลเคียงข้างกันครับในส่วนของ Story นะ thank you thank you นะ นี่ รู้สึกจะเป็นช็อตเก็บตกใช่ไหมเอ่ยนะ แท็ก พี่ยุ้ยนะพี่ยุ้ยสิรินะครับนะก็ร่วมเฟรมกันนะครับช่อ รู้สึกจะ congratulations ใช่ไหมเอ่ยนะก็ แสดงความยินดีด้วยครับ <laughs> ไม่รู้ เป็นกิจกรรมอะไรเอ่ยนะครับเป็น โอกาสอะไร ในส่วนของภาพนี้เนาะ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับบางทีแอดก็ตกหล่นบ้างเนาะ ในส่วนของ ช็อตตรงนี้ผมมี insert เป็นภาพนิ่งนะครับตรงจาก Story IG ของ Story IG ของพี่อัพเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นความสดใสน่ารักที่ insert กันนะครับเดี๋ยวไปต่อในส่วนของช็อต ล่าสุดในส่วนของ In Post ของพี่อัพนะครับกับงาน FA นะ FA Thailand Awards นะฮะนี่แคปชั่น ประกอบพร้อมภาพตรงนี้ครับมี insert มาเลยนะครับนี่เป็น ช็อต ใน In Post นั่นเองนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกสโมสรและนักกีฬานะทุกท่านที่ได้รับรางวัลค่ะนะ ขอบพระคุณพี่แป้งนวลพันธ์ล่ำซำในฐานะ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ไว้ใจให้กับ แอปเป็นพิธีกรในงานสำคัญนี้นะขอบคุณ พี่แมทธิวสำหรับทุกอย่างเลยกันนะเจอกันทีไรเนี่ยน่ารักกับแอปเสมอนะดีใจที่ได้ร่วมงาน กับพิธีกรคนเก่งเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆนะน่ารักมากๆเลยครับในส่วนของช็อตนี้อัปเดตล่าสุดเนาะงาน FA Thailand Awards ครับ ก็ 12 ชุดเซต in post นะผมจะ ไล่เรียงกันตรงนี้เนาะ รู้สึกมันคุณน่าจะอยู่ใน งานตรงนี้ด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ยาวๆนะไม่ว่าจะ ไปที่ไหนนะครับ ก็คง ไปด้วยกันเสมอนั่นเองเนาะ นำเสนอกันประมาณนี้นะวันนี้มาช่วงค่ำนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ไม่ยาวมากแล้วเจอคลิปต่อไปนะครับทุกคน happy ครับเราเจอกันครับ